แหค่อยนี่ <laughs> จับในโพนบัง โอ้แม่ความลามออกเห่ครึ่งนึงเลยได้นี่ ปะมันคาบไว้ซื้อได้นี่ <laughs> อื้อหือ ปะมันคาบไว้ซื้อได้นี่ ที่ลงได้ได้อยู่ในโพนอยู่
โยโย่
<laughs> เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
เป็นแต่ลุงพลล่ะบ่เป็นได้เฮ้ย
อ่าได้คู่ว่ะยังได้คู่อยู่หันเลยว่ะ
ว่าป่าห่างไม้มันคืออยู่ก็ ถ้าป่าคักป่าห่างไม้
โยนหันละหนูไปดอก
มามาเถอะมาเข้ามา
แห่คอยละ ดองออกจากแห่คอยนะฮะ คอยเสียบ่หึงเหรอฮะ บ่ขาดมันมันเพิงในเทิงเด้มันลงบ่สุดเองเทิง ปลาคอใหญ่นะ
มันตามด่าง
<laughs> บ่ครับบ่บ่ไปแห่จุกแห่ตัวนี้แห่จุกอยู่พี่
มันตามด่างรอยมันตามด่าง
อยากเข้า
มันตามด่างแล้วมันร้อนแห
เออเห็นครับ เออ
ลมร้อนเดี๋ยวก็ ทำแข้งยังร้อนได้แห่
แห่ค่อยนี่ <laughs> จับในพูนบัด
อืม โอ้
ต้องปิดฝาไว้
แล้วแล้ว
โอ้ลายอยู่เด้อ
ตายอยู่บ่
ลายอยู่
หมดที่หนึ่งอยู่
อืมมีแต่ปลา
หมดที่หนึ่ง
คอทั้งหมดได้
อยู่ไปสิบสองที่หนึ่ง
อืม ได้ซ้ำนี่ละ
ตัวตัวนี้ออกดูแท้ตัวนี้มันเป็นได้
ต่อลงเนี่ย
อย่ามันโดด
อืม เอาน้ำออกก่อนก็ได้ใส่รถบ่
ใส่รถแล้วมันหน่อย
เข้าไปในบ้านอะไร
พอแล้วล่ะพอแล้ว
โอ้โห
โอ้บ่น้อยเด้อ
เอาตัวกลับอยู่
ปลาดุกนี่ก็ใหญ่
เอาอันนั้นเต็งตัวนั้นเต็ง เพิ่มทาง
มือปีก็พาคุณเนาะ
ฮะ
มือปี
เอาเอาละโย่ย่านห้องนี่เหลือกว่าพอ
ตึกป่าในหมดว่าถ้าถ้าเบิกประเทศ
เอากล้องพอมาดูมือถือพอมานาก็จะท่านี่
ว่าโอ้ยอาบ
น้อยมาบอก
บอกไอ้หมดส่งขนมมาให้
มายังบอกว่า
ส่งขนม
<laughs>
ได้ถือกล้อง
ตัวนี้บ่แยกเอาไหม
อยู่กระเป๋า
มันสุกเลย บริจี้คือมันนั้น <laughs>
ทางบุไป